สวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมเค เค อาร์ ซี Channel วันนี้ก็จะมารีวิวของเล่นกัน ไม่รีวิวเกมหรอกขี้เกียจ นี่ ไดโนเสาร์ นี่นะครับ นี่คือกล่องด้านหน้า ไดโนเสาร์ Make up Be Life ไม่รู้ช่างหัวแม่งนี่ ช่างหัวแม่งเลยเหรอ คำหยาบอีกแล้วแป๊บนึงนะครับ <coughs> นี่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ Make up It is was was wonderful one hundred percent and so best choice for the ใช้ลินดาใช้ลินดาอะไรไม่รู้ช่างเหอะ นี่ เราได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้ ไม่เป็นไรแกะเลย โอเคนะ อันนี้คลิปที่สองคลิปแรกไม่ได้ลง ไม่มีเสียง ใช่ นี่ แกะออกมาเลย ทุบออกไปกัน แล้วเราก็จะมาดู โครงของปากก่อน ไม่โฟกัสด้วยเจริญตรงนี้จะเป็นรอยฟัน เป็นปาก เป็นหูเป็นกระโหลกส่วนหัว นี่กระโหลกส่วนหัวชิ้นหนึ่ง นี่กระดูกส่วน ลำตัว อันนี้ก็อีกชิ้นหนึ่งกระดูกส่วนลำตัว อืม ก็ไม่มีอะไรมาก ขา หลัง ขาหน้า ขาหน้า ขาหลัง นี่คืออย่างสุดท้ายหาง โอเคขั้นแรกเอาให้ออก เอาออกก่อน เอาสี่ เอาห้าชิ้นส่วนนี้มา ขั้นแรกประกอบปากเข้าไป นี่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้แล้วก็ยังจะมีเพชรออกมาแล้วก็ติดไปตรงเข้าไปลงรูเลย ติดเข้าไป เอ้ยจึ๊บดันให้เข้าแล้วกัน นี่นะครับปากอะไรกวางนี่อะอย่างนี้เลยปากอะไรไม่รู้ ปากปากคนหรือว่าปากไดโนเสาร์ปากไดโนเสาร์อ่าได้แค่นี้ไม่ใช่หรอ ไม่อ่าโอ้ยเกิน ขั้นที่สองขอโทษทีขั้นที่สองก็เอานิ้วติดเข้าไป แล้วก็เอา อันนี้ หน้ากากปิดเลย เดี๋ยวอันนี้ติดเข้าไปใช่ไหม เดี๋ยวต้องทำให้มันตรงร่องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ ติดเข้าไปติดเข้าไปเอาเอาให้ตรงเอาให้ตรง ตรงไหมไม่ตรงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้น มันไอ้ไอ้ตัวของเล่นเนี่ยมันต้องใช้ความคิดคำนวณเยอะ นี่ได้สองมีรูทั้งหมด ห้ารูนะครับ ห้ารูนี่ พอรูมีสองรูตรงนี้นะ นี่ ติดเข้าไปส่วนหาง กระดูกส่วนหาง ติดลำตัวเข้าไป เลย ทำไมไม่เข้าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคได้อย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวก็ขา อ่ะติดขาหลังเลย ประชุบนี่ ประชุบนี่ เออได้แล้วขาหลังเข้าไปขาหนึ่ง ต่อไปก็อีกขาหนึ่งฝั่งนี้นะครับอืม มันคงกระดูกตายเลย จะเท่าไรเหมือนมากคงกระดูกตายแล้ว สำหรับวันนี้ก็ดูมาดูจุดขยับกันเลยอย่าเพิ่งลากัน นี่ครับนี่ครับนี่นี่ผมเพิ่งรู้ว่ามันยืนได้อย่างนี้ ประมาณนี้นี่นี่ ประมาณนี้นะ ตั้งได้ ไม่รู้จะขยับกันนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวมาลงกัน หัวมันได้สามร้อยหกสิบ หัวมันได้สามร้อยหกสิบนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มมั้ง ใช่เลย ปากอาปากอาได้กว้างมากนี่ สุดก็แค่นี้แหละ โอเคเอากลับขึ้นกลับขึ้น เอื้อขาดเลยเห็นไหมแป๊บหนึ่ง